แอปเปิลกับสาลี่แช่บ๊วยมาแล้วจ้า ลูกๆชอบฝรั่งแช่บ๊วยค่ะ แต่หลังตรุษจีนสาลี่กับแอปเปิลมีเยอะมากๆ เลยลองเอามาทำแช่บ๊วยดู สูตรวันนี้เราใช้เป็นบ๊วยหวานกับบ๊วยดองนะคะ ต้มน้ำเดือดแล้วใส่บ๊วยหวานลงไปก่อนเลย เอาบ๊วยดองมาแยกเม็ดออกแต่เม็ดไม่ต้องทิ้งนะจ๊ะ พอทำกินเองก็ใส่บ๊วยได้ตามชอบใจเลย เราใช้น้ำตาลกรวดแล้วก็ใช้น้ำตาลทรายด้วยค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยเพื่อรสกลมๆ บีบน้ำมะนาวกับเกลือเพื่อไม่ให้แอปเปิลดำ หั่นแอปเปิลเป็นชิ้นพอคำแล้วก็ไปแช่ในน้ำมะนาวเกลือไว้ค่ะ ปริมาณน้ำให้ใช้ก็กะเอาให้ท่วมผลไม้นะ เราไม่ปอกเปลือกทั้งแอปเปิลและสาลี่เลยนะคะ เพราะว่าผลไม้สองอย่างนี้มันนิ่มกว่าฝรั่งเยอะเลย สาลี่เนี่ยยิ่งนิ่มกว่าแอปเปิลอีกค่ะ แช่น้ำไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มาสะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ ทีนี้ก็เทแอปเปิลกับสาลี่ใส่กล่องที่เตรียมไว้เลยค่ะ แอบชิมน้ำแล้วนัวมาก น้ำแช่นี้เราปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาราดค่ะ ราดไปจนท่วมเลย พอใส่บ๊วยแดงด้วยเนี่ยมันให้สีออกสวยเลยค่ะ เสร็จแล้วน่ากินเนาะ แช่ตู้เย็นไว้1คืนค่ะ